Don't wanna let you out my head. Just, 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 just like the day that I met you, the day I die forever. Said that you love me, but that lasting rappers. Cold outside, like we were.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเด้อมื้อนี้บ่าวทันจิโร่โชว์กินนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมมาจัดต้มอึ่งอีกเช่นเคยครับ ต้มอึ่งมื้อนี้เป็นต้มอึ่ง อึ่งสดนะครับ ผมอึ่งสดนะครับ รอบเมื่อกี้ อี พี ที่แล้วก็ เป็นอึ่งย่างเนาะรอบนี้เป็นอึ่งสดครับผม มา มาซิมเบิ่งครับผม ครับอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ่าวทันจิโร่โชว์กินอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวทันจิโร่โชว์กินนะครับ ครับวันนี้ก็ จะบอกอย่างไรครับผม อย่าบอกยากพร้อม วันนี้ว่านอนสอนง่ายครับมาตรฐานคือเก่าครับ อยู่กับลูกกับเมียเหมือนเดิมนะครับ ที่เดิมครับมุมเดิมครับ มา จัดเลยครับผม บายแล้วครับผมบ่าวทันจิโร่ขอสดน้ำครับร้อนๆทุกคน โอ้ ใส่ใบมะขามอ่อนครับมื้อนี้ อืมนัวขนาดครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้อง ไข่อึ่งครับ เต็มท้องเลยครับ ผลแรกครับผม อือหือ แจ่มนะพี่น้อง มีตัวไข่พี่น้อง อือหือ กินเบิดตัวเลย อืม อ้วนเป่งๆเลย อืมอร่อยมาก ลูกโดดพี่น้องลูกโดดลูกโดด อือหือ กระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บพี่น้อง กัดลูกโดดนะ คล่องคอพี่น้องคล่องคอ อืม แซ่บขนาดพี่น้องเลย ครับมื้อนี้ก็ต้มอึ่งครับผมก็ อำหนักมาฮอดถึง อ่าขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับวัตถุดิบมาจาก จากสุรินทร์นะครับผม ครับ อีกเช่นเคยครับผม เมนูนี้เป็นเมนูอึ่งสดนะครับ อี พี ที่แล้วเป็นเมนูอึ่งย่างเนาะ อ่าบ่าวทันจิโร่ก็อยาก ลองกินเบิ่งดูว่าอึ่งสดอึ่งย่างมันต่างกันส่ำใดนะครับ มา แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมแม่ครัวเนาะ ถ้าบ่มีวัตถุดิบกับแม่ครัวนะครับผม อี พี นี้ก็สิบ่เกิดนะครับ จะได้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี นะครับหรือว่าผู้ เข้ามารับชมใหม่เนาะ ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวไทจิโร่โชว์กินนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี อึ่งสดเป็น อี พี พิเศษก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เนาะ พบพ้อกับ อี พี ต่อไปนะครับผม อี พี หน้าจะเป็นอย่างนั้นก็ลองติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวไทจิโร่โชว์กินก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ นะครับผมมาตรฐานคือเก่าครับอยู่กับลูกก็มีคือเก่าครับสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้ว กรุณากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทันจิโร่โชกินสำหรับวันนี้อำลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ โยโย